แชร์ประสบการณ์ประกันสังคมจากทางบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปียังทำงานอยู่นะครับ ลองคำนวณแล้วนะ ถ้าเกิด เกษียณอายุนะครับ จะได้รับบำนาญประมาณ สี่พัน กว่าบาท ถ้าถึง หกสิบ ปีจะออกจากประกันสังคมรับบำนาญแล้วจ้างตามตกลงแทนอ่านะครับ เป็นการเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะ ของ ของการดีไซน์นะครับ ก็คือยังคงทำงานอยู่แหละ แต่พอครบ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ก็ออกจากงานก่อนนะครับ เพื่อขอยื่นรับบำนาญชราภาพ แล้วก็เปลี่ยนจากจ้างเป็นรายเดือนแทน ก็จ้างเป็นแบบพาร์ทไทม์หรือเป็นแบบ เป็นงานงานไปนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะว่าแบบนั้นก็ไม่ต้องส่งประกันสังคม นะครับ ไม่ต้องหักประกันสังคมได้นะครับ อันนี้คอมเมนต์มาจากคลิปวิดีโอนะครับ ที่ได้บำนาญน้อยนะ ได้บำนาญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ไม่ยุติธรรมคนนี้ก็เลยแชร์มาว่า ตอนนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ แต่ยังทำงานอยู่เพราะเขายังไม่ไล่ออก ก็กินเงินเดือนตามปกติ และยังส่งประกันสังคมนะครับ ในระบบนะมาตรา สามสิบสาม อยู่ ตอนนี้ลองคำนวณแล้วได้บำนาญ สี่พัน กว่านะครับ ถ้าถึง หกสิบ เมื่อไหร่ก็ถ้ายังทำงานไหวเขาก็จ้างต่อแต่ให้ออกจากระบบประกันสังคม ก็คือรับบำนาญของประกันสังคม และบริษัทจะจ้างเป็นค่าจ้างตามตกลงเหมือนเป็นแบบฟรีแลนซ์เนาะ ถึงตอนนั้นอีก สี่ ปีผมคงได้บำนาญ ห้าพัน กว่า หลายคนที่ทำงานก็จะใช้วิธีนี้ครับ ผมว่าโอเคนะ ถึงเวลานั้นผมก็จะไม่ส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่อเด็ดขาดนะครับ เสียเปรียบสุดๆ ถ้าประถ้าบริษัทบางที่นะครับใช้แบบนี้ผมว่าโอเคนะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ใช้สิทธิ์ของบัตรทหารผ่านศึกด้วยนะครับ เพราะผมเคยเป็นอาสาสมัครทหารผ่านอาทหารพรานรบชายแดนมา หก ปีกว่า และผมก็จะใช้บัตรผู้สูงอายุแทนด้วยอ่ะเป็นเป็นวิธีคิดอีกวิธีคิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าใครยังคงทำงานอยู่นะครับ ยังทำงานอยู่แล้วแล้วแบบ เลยเลยวัยเกษียณไปแล้วอะนะครับ ก็ลองคุยกับนายจ้าง ถ้าเกิดนายจ้างยังคงจ้างอยู่ เพราะบางคนนะมีความสามารถนะครับ แล้วก็เก่ง แล้วก็เก่งในด้านนั้นๆ และอายุไม่เป็นอุปสรรคนะครับ บางคนยิ่งอายุเยอะยิ่งแบบ แหลมคม ยิ่งอายุเยอะยิ่งเก่งอะไรแบบนี้นะครับ นายจ้างก็พอใจแล้วก็จ้างต่อ อาจจะต่อรองคุยกับนายจ้างว่า เออผมอยาก ยื่นขอบำนาญนะครับ แต่ผมอยากทำงานอยู่ด้วย งั้นขอออกจากการเป็นลูกจ้างประจำแต่ให้อยู่ในส่วนของงานที่ให้ส่วนให้อยู่ในส่วนของการรับเงินเป็นแบบฟรีแลนซ์อ่ะเป็นแบบ ชั่วคราวแต่รับรายเดือนทุกๆเดือนไป นะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยทำงานประจำนะครับทำงานประจำอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์อีกที่หนึ่งผมก็รับแบบนี้แหละนะครับ รับ แบบนี้เวลายื่นประกันสังคมก็ยื่นในส่วนของมาตรา มาตรา สี่สิบ วงเล็บสอง อะไรแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะได้ใบ ตัวใบหักหน้าที่จ่ายมา ผมก็ใช้แบบนี้แหละทำฟรีแลนซ์อีกที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำงานประจำอีกที่หนึ่ง งานประจำเนี่ยก็ส่งประกันสังคม งานฟรีแลนซ์ไม่ต้องส่งประกันสังคมนะครับ ให้เขาหักหน้าที่จ่ายแล้วก็ เงินได้เงินเดือนเหมือนกันนะครับ ก็รับเป็นรายเดือนนะ รับเป็นรายเดือน แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีคิดหนึ่งนะ เพราะบางคนอาจจะทำงานแบบยังมีไฟอยู่อ่ะ ชีวิตเราไม่จำเป็นจะต้องเกษียณด้วยการไม่ทำงานนะ บางคนเกษียณก็จริงแต่ทำงานเล็กๆน้อยๆ เพราะมีไฟ เพราะอยากทำนะครับ จึง จึง เพราะอยากทำจึง จึงทำมันนะครับ จึงทำงานไป ทำงานเพราะใจรัก ไม่ได้ทำงาน เพราะหวังเงินเป็นหลักแล้วนะครับ หลังเกษียณนะนะ แล้วก็ แล้วก็อย่างน้อยทำงานมันได้เงินน่ะ ได้สตุ้งสตังค์ที่เป็นเงินเยอะ แล้วบวกกับบำนาญอีก โอ้โห ก็ใช้สบายเลยคราวนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งซึ่งผมสนใจมาก แล้วก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ลองดูนะท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดนะครับ ลองแชร์กันเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับ ข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มี